มาดามสุมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาพร้อมกับเรื่องลับๆของครอบครัวคนดังป๋อเอ๋ค่ะ
ถึงแม้ลูกชายสุด love น้องภูจะอายุกว่า2 ขวบแล้ว แต่ยังไงยังไงคุณพ่อป๋อ ณัฐวุฒิก็ไม่ยอมให้ภรรยาคนสวย เอ๋ พรทิพย์กลับมาทำงานในวงการบันเทิงสักทีเพราะอยากให้อยู่ดูพัฒนาการของลูกที่โตขึ้นทุกวันทุกวันถึงขนาดแอบบอกปัดผู้จัดละครที่มาทาบทามสาวเอ๋สักเกลี้ยงเลยล่ะค่ะ
มีหลายค่ายติดต่อมาค่ะ แต่ว่าพ่อป๋อก็บอกไปว่าเอ๋ยังไม่พร้อม บอก ปฏิเสธเมียยังไม่รู้เรื่องเลย เมียยังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวจะมีน้องอีกคนอีก จะได้เล่นตอนไหนนะ จะได้เล่นตอนไหนนะ
ทำแบบเนี้ยไม่ถามเรื่องความสมัครใจของภรรยาสักคำเลยนะคะพี่ป๋อ
ใครที่คิดถึงผลงานการแสดงของแม่เอ๋ก็ต้องรอกันต่อไปนะจ๊ะ